คนกลัวผีนะครับ ห้ามติดไฟสปอตไลท์ ที่หน้ามอเตอร์ไซค์นะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่เรา GORF Vlog นะครับวันนี้เราจะพามา ดูไฟที่เราไปติดนะครับตรงโช้คหน้ารถ ไฟอันนี้ไฟเหลืองนะครับไฟเนี่ยควรตั้งให้อยู่ในระยะนะครับประมาณ30เมตร เพราะว่าผมคิดว่านะ มันเป็นระยะที่เรามองเห็นมาดีก็คือไฟส่วนไฟเนี่ย คุณจะปรับให้ตกอยู่หน้ารถประมาณ 2-3 เมตรนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยไฟมันจะฟุ้งกระจายขึ้นไป ส่องเองนะครับ อันนี้คุณต้องตั้งไฟตอนกลางคืนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นไฟนะครับถ้าตั้งวันคุณไม่เห็น คุณตั้ง ใกล้ๆคุณก็ไม่เห็น ยกเว้นคุณจะมีระยะแล้วก็ฟิกนะแล้วคุณก็เอาไฟเนี่ยตั้ง อันนั้นคือเป็นที่เขาตั้งไฟมืออาชีพ นะครับถ้าเราตั้งเองเราก็ใช้ ถนนมืดๆที่ไหนก็ได้นะครับตั้งเอา อันนี้จะสังเกตว่าถ้าเป็นไฟขาวนะครับ คุณจะเห็นว่ามันสะท้อนแสงไกลอยู่ นะครับเพราะมันไฟสูง ถ้าเป็นไฟเหลืองก็จะ ระยะ 30-50 นะครับ เพราะว่าเสาตัวหลักกิโลเนี่ยมันจะติดกับพื้นนะครับ แต่ถ้า สังเกตว่าไฟสูงคุณจะเห็นป้ายบอกทางริมถนน มันจะสูงกว่านี้ประมาณมันจะสูงประมาณ1เมตรขึ้นนะครับ อันนี้คือไฟเหลืองนะครับมันจะสะท้อนประมาณนี้ นะครับ ไม่สูงมาก แล้วก็ไม่ไกลมาก ถ้าเป็นไฟขาวนะครับมันจะสูง เลยเห็นไหมครับ มันจะสูงเลยแล้วก็ไกล เพราะว่าเราต้องตั้งไฟต่ำนะครับตั้งไฟต่ำเสร็จแล้ว ไฟสูงก็จะเป็นโดยอัตโนมัติเพราะว่า มาในหลอดเดียวกันนะครับ ไฟเนี่ยจะไม่ฟุ้งออกข้างนะครับเพราะว่าเราตั้งให้มัน เข้ากลาง จะเห็นว่าเนี่ย ระยะนี้นะครับไฟชัดมาก เพราะเราเอาสองดวงหันขันเข้าหากันนะฮะ ไฟเหลืองสำคัญนะครับเพราะว่าถนนเนี่ยมันเป็นสีดำมันจะดูดขึ้นแสงสีขาวนะครับ ถ้าเป็นไฟหน้ารถธรรมดาที่เราติดมากับรถนะครับมันจะไม่ชัดอย่างนี้ ออกต่างจังหวัดก็สำคัญนะครับเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างมืด จะมีไฟเฉพาะที่กลับรถ ซึ่งก็ไกลเป็นกิโลนะครับ ถึงจะมี นะฮะถ้าเกิดมีเหตุมีอะไรคุณก็ยังใช้ไฟพวกนี้ส่องได้นะครับมันก็ ช่วยเหลือได้ นะมันไม่ได้ติดยากนะครับ จริงมันไม่ได้ติดยากผมเดินไฟผ่านแบตผ่านฟิวส์นะครับ แล้วก็ต่อสวิตช์นะฮะแค่นั้นเอง มันง่ายมากทำเองก็ได้นะครับ ถ้า มีร้านติดตั้งเขาก็อาจจะผ่านรีเลย์อาจจะดีกว่านะครับ แต่ผมว่า ติดไว้ ไม่ใช้ก็ปิดสวิตช์นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ มาให้ดูแค่นี้ครับ นะฮะสำหรับคนกลัวผีก็ แขวนพระนะครับ แขวนพระเอา สวัสดีครับ